ช่วงจนกระทั่งไม่มีจะกินแล้วเอาไงมาคือผมโม้งตรงว่าลูกผมเนี่ยคนเล็กเนี่ยเราได้ติมผ่านมาเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยนะอยากกินแต่ผมมีตังอยู่ในเป๋าอยู่ห้าสิบบาทเนี่ยถ้าผมให้ตังลูกผมเกลียติมเนี่ยผมก็ไม่มีตังซื้อข้าวให้ลูกผมกินในช่วงที่ผมลาบากเนี่ยผมบอกพี่หนุ่มเลยจากวิศวกรนะผมเนี่ยต้องไปผสมปูนนะเพื่อแลกเอาเงินสดเอาเงินสดเนี่ยมาให้ลูกผมกินข้าว คือไม่มีตังค์เลยไม่มีตังค์เลยเพราะเราสู้จนหมดตัวสู้จนสู้หมดคดีนี้นะสู้คดีเนี้ยจนหมดเพราะอย่าลืมว่าระหว่างที่เราชนะเราก็ไปฟ้องเขากลับด้วยเพราะเราก็ไม่รู้เราก็ตอนนั้นเราไม่รู้แต่ช่วงนําอะไรเราก็ทําไม่แต่ช่วงสามปีนั้นอ่ะผมก็เริ่มศึกษากฎหมายแล้วศึกษากฎหมายไปที่ศาลทุกวันทุกวันทุกวันไปนั่งศึกษาคดีที่ศาลเกือบทุกวันเป็นเวลาสามปีนะครับจนถึงปีมันประมาณปีไหนครับพีที่ปีห้าหนึ่งเกิดคดีกระทั่งปีห้าสี่ห้าห้าเนี่ย จนกระทั่งผมมานั่งบนถนน,นเนี่ยเพราะว่าวันนั้นผมตัดสินใจแล้วว่าผมไม่มีตังค์แล้วที่บ้านนี่คือพูดง่ายว่าวันพรุ่งนี้ก็ต้องตายแล้วเพราะไม่มีตังค์กินข้าวแล้วนี่นะครับพี่นี่คือภาพที่ผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะผมไปนั่งคือตอนนี้ที่ผมผมโดนอย่างเงี้ยเพราะว่านางสอบสวนเนี่ยเขาทุาน,นลูกสาวพี่เหรอลูกสาวผมพี่พาลูกสาวไปนั่งอยู่ทางถนนนี้ด้วยเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมใช่คือตอนนั้นเนี่ยที่ผมมานั่งเนี่ยเพราะว่านางสอบสวนแกล้งผมให้ผมทำงานได้ไงเอาบอดผมไปใส่เป็นอาชญากรไง จริงๆเขาต้องรับประวัติให้ผมแต่เขาไม่รับเขาแกล้งผมสองปีเอาประวัติผมใสอย่างเงี้ยจนผมไม่สามารถทำหากินได้เพราะว่าผมพอไปพิมพมือเนี่ยปุ๊บเนี่ยประวัติจะเกินเขาไม่รับผมเป็นผู้ผมทํางานเป็นผู้บริหารนะครับเพราะผมเป็นพิศษก่อนเขาไม่รับผมแล้วทีนี้คือผมก็เลยไปที่สำนักง,งานตนุวแชาติสมัยนะครับปีห้าสี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดผมก็ไปยืนเอาลูกผมไปกับภรรยาผมท้องตอนนั้นหกเดือน วันนี้มีภาพ,พัญายาผมนั่งด้วยนะแต่ไม่มีภาพแล้วผมก็ไปยืนอยู่ที่สมนักตงนิชาติเนี่ยตั้งแต่9ก้าโมงเช้ายันถึงเที่ยงผม,ผมไม่ได้กินข้าวเพราะไม่มีไม่มีกางกินข้าวกันนะจนกระทั่งมีคนเห็นเอารุกผมไปทานข้าวอะไรเสร็จเอาเอาแฟนของไปทานข้าวผมก็เลยตัดสินใจมานั่งบนถนนเนี่ยบ่ายโมงตำรวจมาอุ้มไปไม่ตอนนี้บ่ายโมงคือเขาไม่ยอมลอบประวัติให้ผมไงจนกระทั่งอุมไปตำรวจมาอุ้มผม อุ้มผมไปอุ้มไปไหนเนี่ยอุ้มเข้าไปในข้างในคือเขาไม่ยอมพี่มานั่งอยู่ไม่ยอมให้ผมนั่งถูกแจ้งข้อกล่าวหายไหมตรงนี้ไม่แจ้งไม่แจ้งแต่ว่าลูกสาวไปไหนฮะก็เขาอุ้มลูกสาวผมไปก่อนได้ไงอุ้มลูกสาวผมไม่ได้แล้วเอาแฟนผมเข้าไปก่อนได้แฟนผมท้อหเดือนอผอไปนั่งนั่งตรงเนี้ยวันนั้นอะไปออกรายการเ m 1เ0 5มร้อจุดหของพี่สวิทต์บุตรปิงกับอาจารย์พสุกเมีคนบริจาคผมสี่หมื่นวันนั้นเลยสี่หมื่นครับเขาก็ไม่เับาให้ผมนะเขาแกล้งผมอีกผมต้องไปนั่งแบบเนี้ย สองครั้งสุดท้ายลบไหมลบให้ยอมลบให้ยอมลบให้แล้วก็มีเพื่อนผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคือพี่สมศักสุจิตราคุณเนี่ยนะครับเจ้าของโรงงานเขาเห็นผมเนี่ยเขาเอาเงินสดมาให้ผมเลยเท่าไหร่แสนหนึ่งให้ดูแลตัวเองแล้วก็มีคุณสุเมศัยอึ้งเนี่ยเจ้าของโรงงานไทยสมุนการทอเนี่ยเขาเคยทําธุรกิจกับผมมาเขาเห็นผมปั๊มเลยเขาเอาเงินสดให้ผมสามแสนเ็าถามเลยลำบากไม่มาหาเขาอันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมได้เงินมาทั้งหมดเกือบห้าแสน จนกระทั่งผมกับผมเอาเงินทั้งหมดไปจ่ายนี่ก็คือค่าเชาจ้านที่ค้างเขาสามเดือนจนกระทั่งลูกผมไม่ได้เรียนนะเขาไปจ่ายค่าเทอมแล้วก็ต้องเหลือเงินอยู่ส่วนหนึ่งคือก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณแล้วก็ทำเรามีกินทําให้ลูกมีข้ท่ากินตอนที่ลําบากก็มีแม่ผมกับแม่ยายก็ช่วยผมนะแล้วก็พอถึงเรากลับมาสักพักหนึ่งที่เราได้เงินมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทําอะไรจนกระทั่งมีผู้ใหญ่เนี่ยในระดับประเทศแล้วกัน เขาเห็นผมเนี่ยนะครับทําแต่ก่อนที่จะผู้ใหญ่จะมาเชิญเรียกผมไปเนี่ยนะผมไปทํางนานบริษัทอยู่ได้สามเดือนครับผมไม่ทําเพราะว่าคือผมเป็นนักงานแล้วห้ให้ผมไปโกงเหล็กโกงปูนเนี่ยผมเหมือนกับว่าเราผมทําไม่ได้ไไดเพราะว่ามันไม่ใช่นี่สัยผมอ่ะเพราะาเขาอุตส่าห์จ่ายเงินค่าค่าสร้างบ้านมามแล้วจ่ายผมไปเอาเหล็กไม่เต็มเอาคอนกรีตคือเอาใส่ก้าไม่ได้บ้านที่สร้างเลยเนี้ยคือผมออกผมออก ผมก็เลยเาออกมาปุ๊บเนี่ยระหว่างที่ผมจะหางานใหม่ประดีเนี่ยผู้ใหญ่ในประเทศเขาเรียกผมไปพบอโอเคพักสักครู่คุณผู้ชมครับนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเพราะเราจะต้องเจอทั้งมิจฉาชีพจเจอทั้งเจ้าที่รัฐที่ไม่คุ้มชอบไปแล้วผมก็สมัยพ่อเลยบอกพ่อว่าเนี่ยผมยินดีสละชีวิตทั้งครอบครัวเพื่อเป็นดินแล้วก็ยินดีที่จะรับใช้บ้านเมืองอนะครับทําเป็นที่พึ่งของประชาชนคนยากจน เพราะผมเชื่อว่าคนยากจนไม่มีที่พึ่งหรอกเพราะในขณะนั้นหน่วยงานของรัฐเนี่ยประชาชนไม่สามารถเข้าถึงได้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเราก็เลยตัดสินใจมาทําชุมลมนี่แหละเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองแล้วเราต้องทําเพื่อประชาชนที่เขายากายไร้ที่ม่ที่ไม่มีที่พึ่งนะครับพวกเราอ่ะที่พ่อทําทุกวันนี้ก็เพื่อลูกอืถ้าพ่อเป็นคนไม่ดีต่อไปลูกก็อยู่ลําบากผมถือว่าสิ่งที่ผมทําทุกวันเนี่ ถ้าผมเป็นคนเลวไปรีดไถเงินใครไปแบ็กเมย์ใครวันนี้ผมไม่มีอัจฉริยะอยู่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องถ่ายรูปผมถ่ายคลิปผม,มแลวเขาต้องมาเปิดโปงผมอยู่แล้วเคยมีคนเอาเงินยัดให้หมั้ยมีเยอะแยะมากมายตอนรั้มีเยอะยัดเท่าไหร่เยอะสุดเท่าไหร่สามล้านยัดให้เลย,ย,เลย<า>แล้ว<า>บอกว่าอย่ายุ่งกับผมใช่เอาไหมไม่เอาผมบอกได้เลยผมมีหลักฐานหมดแล้วแต่ผมไม่เคยเอาเพราะถ้าผมเอาเขาผมต้องเป็นขี้ข้าเขาตลอดชีวิตมีตำรวจระดับบิ๊กเลยให้ผมเท่าไหร่ ห้าล,ล้านก็ like มีห้าล้านก็มีบอกว่าอย่าเปิดโปงเอาไหมผมไม่เอาแลแ like ้วเปิดโปงเขาไหมเปิดเนี like ่ยช so ีวิตพี่ตอนนี้มันเหมือนคนที่กําลังเดินเข้าไปในพงหญ้าซึ่งแบบหญ้าสูงๆนะฮะแล้วเยอะไปหมดเลยไม่รู้ว่างูเห่ามันจะเรื่อยมากัดตอนไหนคือผมบอกแล้วไงชีวิตผมอะทุกวันเนี่ยทุกวินาทีคือมันไม่รู้เราจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็ไม่ประมาทนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจวันนี้ก็คือว่า ผมไม่ได้เป็นทนายความผมเป็นวิศวกรแต่สามารถช่วยเหลือคนเนี่ยนะครับให้ได้รับความเป็นธรรมนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมภูมิใจและครอบครัวทุกคนของผมเนี่ยเข้าภูมิใจมากนะครับอ่อืมพี่อาจครับตอนนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเหมือนกับพี่มีศัตรูอยู่รอบด้านชีวิตพี่จะอยู่ยังไงก็อยู่แบบนี้แหละอยู่เป็นอัจฉริญะคนเดิม ผมอยู่ยังไงก็อยู่งั้นผมเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นผมไม่มีทางเปลี่ยนแปลงพี่หนุ่มก็เห็นผมมาหลายปีแล้วผมก็ใส่กางเกงยียนเสื้อยืดธรรมดาไม่ต้องใส่สูรปูกไทยผมก็ทํางานให้ประชาชนได้นะครับผมอยู่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็อยู่ด้วยความเป็นธรรมนะครับอะไรที่ผิดก็คือผิดอะไรที่ถูกก็คือถูกถ้าไม่นั้นผมจะปกครอ,องลูกยังไงอผมถามพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มมีได้ไหมแฟนสองคนอยู่ในบ้าน มีไม่ได้ดิใช่ไหมถ้าเราไม่มีความเป็นธรรมให้ครอบครัวแล้วเราจะมีความเป็นธรรมให้กับคนอื่นได้ยังไงจะเลิกไหมอาชีพนี้คือนี่ถือเป็นอาชีพรมอยังไม่ใช่เป็นอาชีพไม่ใช่เป็นอาชีพอาชีพมันคือขายข้าวแกงอาชีพมันคือคือเป็นลูกเออขายข้าวแกงอจะเลิกก็ต่อเมื่อถึงวันนั้นวันไหนวันที่ฟาลิกิดวันที่ฟาลิกิดบอกไม่ได้เหมือนกันก็ไม่รู้วันไหน อโอเคก็ยืนยันว่าจะช่วยหลือประชาชนต่อไปก็จะทําให้ดีที่สุดก็จะเป็นที่พึ่งให้ประชาชนาคนยากจนนะครับโอเคอ่าวันนี้สวัสดีครับยากครับ